อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวหวั่น อยู่ภายในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวว่าใจจะเปลี่ยนผัน ไป ฝนพลำ เปลี่ยนมันครั้งฉันพบเธอ แววตา ของเธอยังคงติด ตรึงในใจไม่รู้ รักเรา ยังไม่เก่า ลงใช่ไหม หรือการเวลาหมุนไป เปลี่ยนใจจะเป็นอีกดวง เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล ออกมา การเวลาอาจทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกล แต่ฉันยังมีเธออยู่ในหัวใจเสมอ